ฉันก็ขอมาเล่นด้วยคนไม่ได้เลยไงฮะ
เอาแล้วสิครับจะเป็นยังไงเมื่อเจ้าหมีอยากเล่นซ่อนแอบกับเหล่า The Amazing Circus
ฉันไปกับแกได้ด้วยเปล่าฮะ
เจ้าหมีจะป่วน โหด มัน และฮาขนาดไหน
ฉันเห็นแกด้วย
เราจะไปติดตามพร้อมกันในคลิปนี้กันเลยครับ
เอาละยินดีต้อนรับสู่โลก The Amazing Digital Circus ยูฮูโดยวันนี้นะครับเราจะเอาตัวละครอ่ะเอ๋นี่นายมาจากไหนเนี่ยฮะ
ฉันก็ขอมาเล่นด้วยคนไม่ได้เลยไงฮะฮะ
จะมาเล่นด้วยคนเนี่ยนะเนี่ยมันตัวละครจาก
ใช่
Digital Circus นะแล้วนายเนี่ยไม่ได้ตัวใน Digital Circus นายมาได้เหรอเนี่ยฮะ
เอ้าก็พวกแกใส่แว่น VR มาก็เข้ามาอยู่ในเกมใช่ไหมฉันก็ใส่แว่น VR มาเข้ามาอยู่ในเกมด้วยไงแต่ฉันเป็นหมีไง
โอ้
นี่แล้วคณะละครสัตว์ของแก
ยังผู้เล่นใหม่นี่เอง
ก็ต้องการสัตว์เลี้ยงใช่ไหมที่เชื่องเชื่องอย่างเช่นช้างใช่ไหมแต่ในนี้มันไม่มีช้างมันมีหมีไงก็ให้หมีไง
อ๋อ โอ้ได้เลยได้เลยยินดีต้อนรับผู้เล่นคน
Okay.
นี
ใหม่นะครับนั่นก็คือเจ้าหมีนั่นเอ
่
ง
ว่าแต่เราจะเล่นอะไรกันเหรอ
วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นซ่อนแอบกันนะครับ
ฮะเล่นซ่อนแอบหมีเล่นด้วยคนนะหมีอยากเล่นด้วย
ได้เลยได้เลยผู้เล่นใหม่มาเล่นซ่อนแอบด้วยกันยิ่งเยอะยิ่งสนุกฮ่าฮ่า
นี่เราจะเล่นกันหมดนี้เลยใช่ไหมแล้วใช้ไปแอบก่อนแล้วกัน
เอาละถ้างั้นก็เริ่มกันได้เลย
อ่ะทำไมฉันต้องหาก่อนเนี่ย
ก็นายเป็นกระต่ายนายก็ต้องหาก่อนสิแจ็ค
หาก่อนสิ
จิงเกิลนายพูดอะไรอะพูดภาษาคนสิ โอเคแจ็คไปนับเลยแอบเถอะ
อะไรอ่ะนับก็ได้เอาแล้ว
ไปแล้วพวกเราไปแล้วไป
ไปแล้วไป
10
แอบกันไป
แล้วไปเร็ว
9
ไป
แล้ว
8 7 6 5 4 3 2 1แจ็คหาแล้วนะ
เร็ว
กาแจ็คจะหาที่ไหนก่อนดีนะ จะหาเจ้าหมีก่อนดีไหมเนี่ยหรือว่าราคาท่าหรือ Pomni ดีหรือว่าเจ้าคิงเกอร์เอ้ยส่วนมากฉันจะเจอคิงเกอร์ง่ายๆนะเพราะคิงเกอร์เล่นเกมไม่เก่งเลยไหนดูซิตรงนี้มีไหมไม่มีห้องนี้ไม่มีเลยทหารเขียวตรงนี้ฟึบเดินมาตรงไพ่ หลบอยู่หลังนี้หรือเปล่าดีเอ้า คิงเกอร์ทำไรอ่ะ
ไม่หลบไม่ได้ผลได้ไงอ่ะฉันก็หลบอยู่ตรงนี้มองเห็นได้ไงเนี่ย
ก็แกตัวใหญ่ไงเล่าแปะเรียบร้อย
เจ็บ
ไปละคิงเกอร์โอ้โหเล่นซ่อนแอบอะไรเนี่ย easy สุดๆอุ๊ยไดโนเสาร์ไม่มี อ้าวราคาท่า
อุ๊ยสวัสดีจ้าตัวเอง
ทำอะไรในซอกนี้หรอ
<laughs> มาหาเห็ด
ดีแน่ เรียบร้อยไปหนึ่ง มาดูที่อื่นกันดีกว่าดูเหมือนว่าตรงนั้นจะไม่มีนะห้องนี้เหรอทางนี้ซอกนี้มีไหมไม่เจอหรือว่าจะอยู่ในนี้โอ้ย
เห็นฉันได้ไงเนี่ย
ก็ฉันเข้ามาในซอกนี้ไงมาอยู่ในตุ๊กตาของเล่นหุ่นยนต์เหรอเนี่ยนี่แน่ เรียบร้อยเหลือตัวสุดท้ายแล้วนั่นก็คือเจ้าหมีโอ้เจ้าหมีนี่หายากสุดๆแกอยู่ไหนเนี่ยเจ้าหมี
ฉันบอกไว้ก่อนเลยว่าแกเดินผ่านฉันมาตั้งแต่แรกเลย
จริงเหรอ
ใช่แล้วแกแทนที่แกจะมาหาฉันนะแกก็หาฉันไม่เจอด้วย
อ่ะอย่างนี้เห็นชัดปะอย่างนี้เห็นชัดปะ
อุ้ย อุ้ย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 ไม่บอกดีกว่าเอาที่อ๋อโผล่มาปุ๊บแกเห็นฉันแน่เลยบอกไว้ก่อนเลย
อุ๊ยอุ๊ยอะไรเราเป็นพี่หนุ่มกรรชัยหรือไง
อุ้ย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  อุ้ย
อุ๊ยอะไรล่ะอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ได้มันอยู่ใกล้แกอยู่ใกล้ฉันมากเลยบอกไว้ก่อนเลยโอ้ยตายแล้ว
นี่ท่านผู้ชมเห็นเจ้าหมีไหมช่วยดูรอบๆกันหน่อยถ้าเห็นช่วยพิมพ์คำว่า เจ้าหมี
แกฉันบอกไว้ก่อนตายแล้วตายแล้ว
เอ๊ะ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 
เอา
เอ๊ะ
เอา
เอ๊ะ เอ๊ะ
อะไรเนี่ย
นี่เรียบร้อยในที่สุดฉันก็หาจนครบแล้วแจ็คเก่งสุดๆไปเลย มาเจ้าคิงเกอร์นับเลยพวกเราจะไปแอบ
ไปพวกเราจะไปแอบ
ไปแอบตรง
ใช่แล้ว
ไปไปไป
ไหนบอกหน่อย
นับเลยนะ
ไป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 
ได้ไหม
โอเค
ไปไปไป
ไปไปไป
ไปแล้วทุกคน
ไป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 เลยทุกคนเร็ววู้ฮู้
แอบเร็ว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  เร็วเร็ว
สอง
นี่เจ้าแจ็คฉันไปกับแกได้ด้วยเปล่าฮะ
มาสิฉันเก่งจะตาย
จะไปไหนดีอะฮะ
เสียงฉันคุ้นๆไหม
คุณแกเหมือนเจ้าต่อตอร์ปิโดเนี่ยหรือแกจะเป็นเจ้าต่อตอร์ปิโดฮะ
ฮ่าฮ่าฉันไม่บอกหรอก
ฉันว่าฉันแอบตรงนี้ดีกว่าเจ้าแจ็ค
แอบตรงนี้หรอกมันไม่เนียนเลยนะ
ไม่รู้ว่าฉันแอบตรงนี้ฉันแอบแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เอาแล้วนะ
ดีเจ้าราคาท่าแกหลบไปสิ
เดี๋ยวมันมาแล้วรีบแอบเถอะ
ราคาท่าไปไหนเดี๋ยวเจ้าหมีแกเนียนไว้นะตรงนั้นอะโอ้โหอยู่ตรงนี้กันหมดเลยเดี๋ยว ดีราคาท่ามันอยู่ไหนแล้ว
อุ๊ยมันกำลังไปตรงแกแล้วเจ้าแจ็คอยู่ตรงนั้นแล้ว
ไหนอะ
ราคาท่าที่เสียงตอนมากเลยนะเนี่ย
เจ้าหมีระวังนะ
ไหนไหนไหนแอบอยู่ฉันแอบอยู่ฉันแอบอยู่มองไม่เห็นหรอก
ถ้ากระโดดขึ้นไปบนนั้นได้ไหมเดี๋ยวฉันจะลองดูเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยมีรถไฟข้างบนด้วยเจ้าหมี
อะเอ๋
ไอ้มันมีรถไฟข้างบนเหรอไหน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 
เฮ้ยจ้าเอเฮ้ยจ้าเอแล้วเจอใคร
มันจะใคร
เอ๋ pomni เจอแล้ว
หรือเปล่า pomni โดนก่อนแล้ว
pomni โดนก่อนแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโดเราต้องขึ้นไปแล้วเราต้องขึ้นไปข้างบนแล้วต่อตอร์ปิโดเรา
แก นี่แน่
ขึ้นโอ้จะมีโอ้จะมีปีนได้ด้วยเหรอปีน
ปีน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 
ปีน ปีนยังไง
หมีเทพหมีเล่นจีมอสมาก่อน
อะเอ๋แจ็
อ้าว
คเป็นคาวบอยหรือเปล่า
อย่าบอกเขาว่าราคาท่า
อย่ามา
อา
กำลัง
ทางนี้
ค
จะโดน
แก อย่ามาทางนี้คิง
า อาจารย์
ไม
เกอร์
เอ๋ตัว่เองไม่สวย
คิงเกอร์อย่าทำฉันอีบ้า อย่าทำฉันคิงเกอร์คิงเกอร์คิงเกอร์ทำอะไรคิงเกอร์
คิงเกอร์กระโดดไม่ขึ้นวายวายคิงเกอร์กระโดดไม่ขึ้นคิงเกอร์กระโดดไม่ขึ้น
ทำอะไรอ่ะ ก็ทำอะไรหรอ อุ๊ยอุ๊ยคิงเกอร์
ผู้
คิงเกอร์
ทำอะไรหรอตัว
เล่นคน
กระโดดไม่
เอง
แรกอย่างเขา
ขึ้นบายบายบาย
วายวายกระโดดไม่ขึ้นวายอ่ะ
ผู้เล่นคนแรกอย่างโอ้วายเหรอ
ตายแล้ว
อ่ะอย่าอย่า
นี่แน่วายวาย เหรอ
สมน้ำหน้า หาฉันไม่เจอดิฉันเนียนบอกไว้ก่อนเลยยังไงหาฉันไม่เจอเหรอ
เสียงแหบแว่วหูเหลือเกินเลย
หาไม่เจอดิโธ่โธ่เดี๋ยวฉันเห็นแกด้วยเจ้าคิงเกอร์
เห็นฉันเหรอ
ไว้ ยังไงยังไงยังไง เป็นไงเป็นไงเข้ามาไม่ได้อะดิโถ่เอ้ยยังไงยังไง
นี่แน่ เอาหายไปแล้ว
ยังไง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 
เออช่วยฉันด้วยฉันติดบั๊กใน VR
น้ำหน้า ไม่ได้ที่เข้ามาดิเดี๋ยวไอ้ชี้ชี้ไอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่
มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ เจ้าหมี
ช่วยด้วยไม
มาหาคิงเกอร์เดี๋ยวนี้เลยแปะนี่แน่
่ช่วยด้วย หนีอีกแล้ว
pomni หันหลังไปเลยอย่าแอบดูนะ
ล้างไปเลยอย่าแอบดูนะบอกไว้ก่อน
นี่ฉันต้องเป็นคนหาแล้วสินะโอเค
อย่าพูดมากรีบหา
ฉัน
แกพูดไม่หยุดเลย
ไปไป
เห็นด้วยเลยคิงเกอร์
ไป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  ไปด้วย
ไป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 
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
นี่เจ้าแจ็คเจ้าแจ็คฉันมีวิธีด้วยมันหาเราไม่เจอแน่เลย
หา หรออ๋อ
ใช่แต่แกต้องฟังฉันนะเดี๋ยวฉันจะพาแกไปแอบเร็ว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 
ไหนพามาหน่อยสิ
ไปเลยมาตรงนี้เลยฟิง
โอ้โหตรงนี้ที่ดีสุดๆเลยเจ้าหมีขอบคุณมากนะ
ใช่เจ้าแจ็คยังไงเนี่ยเราอยู่ตรงนี้แหละมันไม่มีใครมาถึงเราได้บอกไว้ก่อนเลย
โอ
<laughs> ฮ่าดิ้
นี่มันชั้นสองนี่นาโอ้โห
ใช่ใช่ใช่ ใช่มันชั้นสองเลยบอกไว้ก่อนเลยที่ตรงนี้ดีมากเลยบอกไว้ก่อน
ขี้ลืมขี้ลืมแบบ
พร้อม
pomni หาพวกเราไม่เจอหรอก
ใช่แล้ว pomni ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นหรอกเชื่อฉันสิ
pomni เสร็จยังเนี่ย pomni หายไปไหน
อ้าว ฉันกำลังหาอยู่ชั้นแรก
ไม่มีทางเจอพวกเราหรอก
ใช่ฉันบอกไว้ก่อนไม่มีทางเจอพวกเราหรอก
อยู่ชั้นไหนกันเนี่ยสงสัยชั้นสองแน่เลยโอเคเดี๋ยวฉันจะตามหาแล้วนะ
<laughs>
เอ๊ะบันไดบันไดบันไดฮ่าฮ่าดูถูกฉันไว้เยอะว่าฉันขึ้นไม่ได้เดี๋ยวคอยดูก็แล้วกันนะ เอ๊ะอยู่ไหนนะเอ๊ะเหมือนฉันจะเห็นลางๆแว่วๆแล้วนะ
หาฉันไม่เจอหรอ่ก <laughs> หาฉันไม่เจอหรอก
นี เอ๊ะของเล่นเหรอเดี๋ยวนะเอ๊ะ
อืม หาฉัน เอ
นี่ทหารเขียวเอ๊ะ
๋ อ่า
เอ๊ะจะเอ๋
อุ้ยตาย
อุ้ยตาย
สวัสดีจ้าตัวเอง
สวัสดีค่ะ
ว่าไงจ๊ะ
นี่แน่
คุณมันอ้าอย่าทำฉัน
บอกไม่โดนนี่แน่
อ้า
นี่แน่ รู้จักฝ่ามืออรหันต์ไหม
อย่าเห็นฉันเลยนะ
แล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนนะ จะเอ๋ หุ่นนี่มันคุ้นๆนะใช่หุ่นตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้หุ่นไม้ไม่น่าใช่ไม่ใช่แน่นอน
ไอ้เจ้าทหาร
แล้วก็อันนี้หุ่นทหารเขียวจิ๋วไม่น่าใช่แล้วตัวนี้ล่ะเอ๊ะ ของเล่นหรือเปล่าเนี่ยหมากรุกนี่นา นี่แน่ โอ้โหในที่สุดฉันก็หาจนเจอ
โอ้โหตรงนี้เนียนสุดๆเลย
ใช่แจ๊ตรงนี้เนี่ยสุดๆเลยบอกไว้ก่อนเลยมันมาหาเราไม่เจอหรอก <laughs>
นะ คนอื่นน่ะโดนหาไปหมดแล้วแต่มีพวกเรานี่แหละเอา
ใช่
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
จะเอ๋
เอ๊ะ
อ้า
เป็นไงล่ะโลกเนี้ยฉันโหดที่สุดแล้ว ไม่มีใครสู้ฉันได้หรอกฉันเนี่ยโหดที่สุดในปัตตภี